อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้มาพบกับ ครูนวยรีวิวนะครับ ต้องเท้าความนี้นะครับ อ่าวันนี้ครูนวยรีวิวจะมา รีวิว นาฬิกานะครับเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ มีความคลาสสิกนะแล้วก็เป็นนาฬิกาที่ ผมใฝ่ฝันนะ ที่อยากจะจับจองไปดูหลายรอบแล้ว แล้วก็ ละสายตาไปได้จริงๆสำหรับ เรือนนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะดูรู้แล้วว่ามันก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้เนาะนอกจาก Rado Switzerland นะฮะ ก็เป็นนาฬิกาสวิสนะเรือนที่สองในชีวิตของผมนะครับ ก่อนหน้านี้นะมี แล้วหนึ่งเรือนนะครับได้รับ มาจากญาติผู้ใหญ่นะครับคุณน้านั่นเอง นะครับตอนบรรจุแต่งตั้งเป็น นะครับครูผู้ช่วยก็คือรับราชการครู นะครับก็ได้เรือนนี้มานะครับเรือนนี้มา เป็นเรือนที่ คลาสสิกสุดๆนะ Rado Original Diastar ครับ นะสิบเอ็ด เพชรสิบเอ็ด เมตรนะฮะรุ่นนี้นี่คือ รุ่นคลาสสิกที่สุดเลยนะครับเป็นรุ่นที่ ถ้าถามคนรุ่นหลังนะ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย จะได้รับความนิยมมากนะครับ เป็น Rado นะครับ พลอย สิบเอ็ด เม็ดนะครับสีทองนะครับวัสดุก็นะ เป็นเซรามิกเนาะนะครับน่าจะเป็นเซรามิกนะครับไม่ค่อยเก่งนะครับเรื่องของข้อมูลนะครับ specification ของมันนะครับไม่เป็นไรนะครับรีวิวบ้านๆตามความเข้าใจ นะครับเรือนนี้ได้มา ต้องบอกว่า ได้มาแล้วก็ ชอบมากนะครับ เพราะผมอะเป็นคนผิวไม่ขาวนะครับเป็นคนผิวออกสีแทนด้วยซ้ำนะครับแต่พอได้เรือนนี้มาใส่ปุ๊บมันรู้สึกว่ามันเข้ากันมากๆเลยแล้วก็ เป็นนาฬิกาออโต้เรือนแรกในชีวิตนะครับ นะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเนาะ นะครับ ในเรื่องของเซรามิกก็ยังสภาพที่ใช้งานได้นะครับอยู่กับผมมาร่วมสิบปีแล้วเรือนนี้นะครับ นะก็อยู่ในภาพสมบูรณ์ครับ รักษาอย่างดีเป็นจุดเริ่มต้น ที่อยากได้อีกสักเรือน ที่คิดว่า ถ้ามีโอกาสได้ Rado Diastar ตัวต่อไปเนี่ย ก็อยากจะได้สีเงินนะครับ Silver และวันนี้ครับ ได้ครอบครองแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับขออนุญาตเก็บก่อน จริงๆคุณหน่วยก็มีหลายหลายเรือนนะนะวันหลังก็จะมาทำให้ดูนะครับว่ามีเรือนอะไรบ้างนะครับ แน่นอนนะอุปกรณ์นะได้มาครบอ่ะขอปิดมามีไว้นิดนึงนะครับก็กล่องพร้อมที่ได้ออกจากห้างเลย นะครับอันนี้ก็เป็นน่าจะกล่องเก็บนาฬิกานะถ้าผมจำไม่ผิด อ้าวใช่ละ โอ้วัสดุดีมากนะครับไว้พกนาฬิกานะครับ เป็นของแถมจาก Rado เยี่ยมมาก เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะมาดูกล่องนะครับหรูหรามาก จริงๆก็แกะมาแล้วล่ะ อาจจะมีแบบรอยเล็กน้อยเนี่ยผมก็ อืม เสียดายนะมีตำหนินิดนิดนึงตอนแกะนะครับ ก็ไม่เป็นไรรับได้ครับ ซื้อมาใช้เองแล้วก็ไม่คิดจะขายนะฮะ แต่ก็จะเก็บกล่องไว้นะครับเผื่อฉุกเฉินนะ อ่ะขอเปิดนะครับอ่าโอ้นะครับ วัสดุกล่องก็ใช้ได้เลยนะ หนามากนะครับ แล้วก็จะจะมีอ่ะจะอยู่ในลักษณะกล่องที่เป็น U-box แบบนี้อ่ะขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับอ่ะมาดู โอ้ กล่องบุดีมากเลยครับวัสดุสวยมากๆนะครับ มีปักสกรีน Rado Switzerland นะครับยอดเยี่ยมครับอ่ะลองเปิดดูกันเลยพระเอกของเรา เป็นรุ่นไหนเอ่ยหนึ่งสองและ <laughs> พบแล้วครับ เราได้รุ่นรีวิววันนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือรุ่น Rado Diastar Original Skeleton Silver นะครับ ดูครับให้ดูความงดงาม เดือนนี้น่าจะออกมาร่วมๆ แปดถึงเก้า เดือนแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ได้มีโอกาสติดตามก็คิดว่า โอ้ เราคงไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของแน่นอน เพราะว่าราคาก็นะครับ แต่วันนี้ครับสำเร็จแล้วครับ ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของเรือนนี้ครับ Rado Diastar Original Skeleton ครับ ที่เลือกสี Silver นะ ขอวางก่อนนะครับ ที่เลือกสี Silver เพราะอะไร อ่ะ ก็คงไม่พ้นเนาะ เพราะว่าผมมีนะครับ สีทองแล้ว เรือนทองนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมากนะครับ ใส่กับชุดกากี ใส่กับชุดที่แบบเป็นทางการเนี่ยเข้ามากนะครับ ก็คงจะต้องมีเรือนถัดไป และเรือนถัดไป เรือนนี้ อ่ะ ขออนุญาต เอารุ่นพี่มันนะ ไว้เป็น background ข้างหลัง <laughs> นะครับ ไว้เป็น background ข้างหลังเพื่อความสวยงามอ่าจะได้รู้ว่าอ่ามีรุ่นพี่มันอยู่ตรงนี้นะนะครับ แต่จริงๆรีวิวตัวนี้นะนะครับ มาดูนะครับ ดูหน้าปัดของมันนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมเห็นในรูปนะ ออกมาครั้งแรก ต้องบอกว่า โอ้โห มัน มันฉีกกฎเดิมๆของ Diastar ไปเลย เราจะเห็นว่าหน้าปัด Diastar ก็จะเป็นหน้าปัดธรรมดานะครับ มีเพชรบ้าง เพชรเป็นหลักเพชร หลักพลอย สองหลักสามหลักนะครับ หรือแม้กระทั่งสี่เม็ดอะไรเงี้ย แต่หน้าเนี้ย พอออกมาปุ๊บ โอ้โห สตันครับ หลงรักมากนะ พาแฟนไปดูสามรอบ แฟนก็แบบ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ไม่ ไม่ เขาไม่ค่อยแบบ ชื่นชมนาฬิกาอะไรขนาดนี้นะ แต่พอผมพาไปดูตัวนี้นะ ตัว skeleton ต้องบอกว่า โดนผมตกครับ <laughs> ที่อนุมัติได้นะครับ อ่ะ มาดูข้อมูลนะครับ เอาออกเลย ในส่วนในกล่องก็จะมีพวกใบเซอร์อะไรต่างๆนะครับ ใบเซอร์ใบอะไร นะครับ มาดูความสวยงาม และรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรมาก ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนาฬิกามากนะ หรือว่าสเปคแม่นอะไรขนาดนั้น นะครับ หน้าปัดเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่า โห เป็นโครงหรือเป็นลักษณะ จอยส์ ข้อต่อต่างๆนะครับ ทำออกมาได้อย่างลงตัวนะเนี่ยนะครับ ผมอยากให้มาเห็นตัวจริงนะ มันมีความแบบมิติในการดูเครื่องนะ เพื่อนๆดู นะครับ มิติของตัวเครื่องเนี่ย มัน มันดีมากอะนะ มันทำโชว์ความเป็น skeleton ที่แบบว่า สวยนะครับ โอ้โห มันไม่รู้เนาะ ผมเป็นคงเป็นสาวก Rado ด้วยแหละนะครับ ผมเลยบอกว่ามันมันสวยจริงๆนะครับ และความที่ว่าผมทำไมถึงเลือกสีเงิน ทำไมไม่เอาสีทองล่ะ สีทองมีแล้วครับ แต่ จริงๆทองก็อยากได้ แต่คิดว่าผมอะอยากได้สีน้ำเงินที่มันดูแบบทางการ หรือว่า เวลาใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน้าปัดนะครับ สเปคหน้าปัดก็ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สามสิบแปด นะครับ ไม่รวมเม็ดมะยมนะ สายก็จะเป็นขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ความกว้างสาย นะ ดูครับ ดูความสวยงาม นะ วัสดุนะครับของตัวนี้นะ แน่นอนก็คือ Master of Materials ของ Rado นะ ก็จะต้องเป็น เซรามอสนะครับ เซรามอสก็จะเป็นการผสมผสานระหว่าง โลหะกับเซรามิกนะครับ ได้ผ่านความร้อนก็ สังเคราะห์มาได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปปัดจนเงาวาบอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มาดูด้านข้างนะ ตรงเม็ดมะยมนะครับ ก็มีปั๊มตา Rado นะครับ นะ รุ่นนี้ไม่แน่ใจนะครับ เป็น automatic แต่ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นลานได้หรือเปล่านะครับ ใครเพื่อนๆคนไหนแม่นข้อมูลนะครับ คอมเมนต์แปะไว้ได้เลย นะครับ เพื่อนดูฝั่งนี้ นะครับ เห็นไหมเอ่ย shape เอ่ยการออกแบบมา นี่ผมจับมันอาจจะมี นะรอยมือเยอะ นะ สมกับ ความเป็น Rado มากๆนะครับ นะ เป็นนาฬิกาที่ ถ้าเพื่อนซื้อไว้เพื่อนจะ ถ้าเพื่อนมี Rado นะ เพื่อนจะไม่เสียใจที่ซื้อ นะครับ ถ้าได้มาจากของแท้แล้วไม่มีการเปลี่ยนอะไรใดทั้งสิ้นนะ มันคือความหลงใหลนะครับ มันเหมือนกับรถยนต์ เหมือนกับรองเท้า นะ เหมือนกับปืน เหมือนกับสิ่งที่ผู้ชายเล่นนะนะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องมีก็คือนาฬิกานะครับ ตอนแรกผมไม่คิดจะมีนะ เพื่อนๆดูด้านหลัง เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ นะ โชว์เครื่องชัดเจนกลไกเห็นไหม พร้อมกับนะครับ เป็น สายแบบ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรผีเสื้อเหรอ ระบบล็อกแบบปีกผีเสื้อ สวยมากครับ อันนี้ยังเป็น Quick Step นะ สามารถเลื่อนนะครับ ปลดตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะ เนี่ยสุดยอดเลยผมบอกเลย ถ้ามีโอกาสก็จะหาสายมาลองเปลี่ยนดูนะครับ เป็นไงครับ ส่วนสายนี้น่าจะเป็นสแตนเลสปัดเงานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมลองจับใส่ดูแล้วรู้สึกว่า สายอ่ะ มัน มันดีอ่ะ มัน มันทำจากวัสดุที่ดีนะครับ เอาความรู้สึกเลย ใส่แล้วรู้สึกดีมาก จับแล้วมันไม่หยาบ ไม่ลื่นเกินไปนะ มันทำมาได้ดีนะครับ นะครับ มองจะตั้งนะ มาดูกันอีก ส่วนนี้ครับ นะ จุดเด่น ผมมองว่าจุดเด่นนะ ถ้าเพื่อนๆมองอย่างเงี้ยนะ มันมีเคลือบสารอะไรมาเรียบร้อยนะ กันสะท้อน นี่ครับ เพื่อนก็จะเห็น โอ้ สวย กลมกระจก ซัฟไฟร์นะ แต่เพื่อนเราเอียงดูครับ นี่คือมิติของ Rado ที่ เอาบ้านๆเลยนะ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนาฬิกาเยอะนะ เพื่อนจะเห็นว่ามันเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็เป็นบล็อกออกไปนะครับ โอ้โห สุดยอดดีไซน์ นะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับ เพื่อนเทียบกับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะขอเทียบให้ดู นะครับ ตัวนี้คือ Rado Original Diastar นะครับ เพื่อนๆเห็นเหลี่ยมกระจกไหมตัวนี้ นะ นี่ มันจะเป็นแบบเนี่ย เป็น layer layer สี่เหลี่ยมต่อกันนะนะครับ นี่ก็เป็นที่สุดยอดแล้วนะ ตัวนี้ผมอยากบอกว่าความ อึดของ Rado ตัวที่เป็น Diastar คือตัวเนี้ย ผมฟาด ผมไปเกี่ยวไปขูดอะไรมาไม่รู้ต่อเท่าไหร่ แต่เพื่อนดูดิ เพื่อนดูดิ ไม่มีแม้กระทั่งรอย เพื่อนเชื่อไหม ถ้าไม่ไม่ตกแบบหนักๆจริงๆ หรือว่าหนักๆอ่ะ ต่อให้ขูดอะไรเพื่อนดูสิ เนี่ยอยู่กับผมมาร่วมสิบ สิบปีละอ่ะ อยู่ผมสิบปีละ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นอ่ะ นะ เจ้าของเดิมก็เป็นสิบกว่าปีอ่ะ อ่ะ เพื่อนดูอ่ะ มันอึดจริงๆนะ มันแบบสุดยอดอ่ะ นะ เซรามิก อันนี้เป็นเซรามิกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กันรอย มันที่สุดของ เนี่ย เรามาดูตัวนี้นะครับ ผมเห็น test ใน ยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะ สุดยอดอะนะครับ เขา test แต่ผมไม่กล้าขนาดนั้นอะนะ เนี่ยเพื่อนดู อ่ะ เดี๋ยวมันลองขึ้นข้อดีกว่านะครับ นะ ขึ้นข้อ อันนี้มือผมประมาณสิบ สิบเจ็ดมิลนะ ไอ้สิบเจ็ดเซนนะครับ ข้อมือนะครับ ก็ ข้อมือไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้เล็กนะครับ ข้อมือมาตรฐานชายไทยกลางๆ เพื่อนๆดู ดู อ่ะ นี่ผมถอดนะ แหวนทอง ดู ดูไม่ค่อยเข้ากันนะ ถ้าใส่แหวน พวกแหวนทองขาวหรือว่าเป็นเงินนะจะเข้า นะครับ มองเพื่อนดูสิ มิติ เล่นแสงเห็นไหม วันไหนแสงเยอะๆ เพื่อนเดินมา อ่ะ หูตาแตกอ่ะ ผมบอกเลย นะ ข้อดีข้อเด่นของ Rado เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว original ที่มันเป็นแบบสีทองอ่ะ เรือนทองอ่ะ ใส่นะ สะท้อนหูตาแตกอ่ะ เพื่อน ใช่ไหม ใครที่เล่นก็จะรู้ดี นะครับ ผมแนะนำเลยตัวนี้ สุดยอด คือแม่ง โอ้โห เนาะ จะว่าผมอวยก็ ก็บ้านๆเลยเรา อวยบ้านๆ สวยครับ คุ้มไหมที่จะซื้อ คุ้มครับ คนซื้อส่วนมาก รักจริงๆ ราคาแรง ที่สามารถเล่นตัวใหญ่และยี่ห้ออื่นได้นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าคุณจะซื้อนาฬิกาที่ ที่เป็นตำนานระดับโลกอะนะครับ แล้วความคลาสสิกของมันอะ Rado ครับ เป็นหนึ่ง ในแบรนด์ที่คุณต้องมี คุณต้องมี คุณต้องลองมี Diastar ดูสักเรือนนะ แล้วคุณจะรัก Rado แต่คุณต้องมีเรือนแท้นะ เพราะเวลาคุณไป ดูมือสองดูอะไรเงี้ย มันอาจจะโดนเปลี่ยนทั้งกระดองเปลี่ยนอะไรมายำมานะครับ นี่ผมออกศูนย์นะครับ ที่โรบินสัน ในบูธ Rado เลยนะครับ ผมไปเดินดูนะ มีหลายบูธเลย Tissot mido นี่ผมเข้าไปตอนแรกผมอยากได้ mido มานะ ผมยังไม่กั้นใจว่าจะเป็นอันเนี้ยนะ แต่พอแบบมันไม่จบอ่ะ ผมก็คงต้องจ้องมาดู Rado อีกอ่ะ ตัวนี้ทีเดียวจบ เชื่อผม จบเลย นะ แต่ทุกอย่างมันไม่มีจบหรอกครับนะ ถ้าชอบก็คงไปอีก นะครับ สวยมาก อันนี้ผมได้มาไม่นาน ได้เร็วๆนี้เลยนะครับ ผมมาไปใส่ สูทนะครับ เสื้อเชิ้ตสีขาวกับสูทคลุมทับอะ คือเข้ากันมาก เวลาเวลาสวมนะครับ เสื้อสูทมันจะบัง สไลด์เข้าอยู่ในสูทได้ นะครับ เวลาเราไม่อยากจะโชว์ หรือว่าอยู่ที่มานี่หรือว่าเราจะโชว์ถอดสูทแล้วเราอาจจะพับแขนเสื้อก็คือ เด่นแน่นอน นะครับ แล้วคุณจะรักครับ Rado Diastar Original Skeleton Silver ครับ สีเงินสวยมากนะครับ นะ เรารีวิวกันแบบบ้านๆเลยครับ นะ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ เนื่องจากไม่ได้มี เตรียมอะไรเลยครับ ไม่มีตัดต่อยาวๆนะครับ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ บูธ Rado ทั่วประเทศหรือเข้าเว็บไซต์ Rado นะ ก็จะบอกราคาอย่างชัดเจน นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใน Rado สนใจรุ่นอื่นนะครับ วันหลังจะมารีวิวนะครับ อีกหลายๆตัวนะ ที่ผมเก็บสะสมนะครับ ที่ไม่ใช่เรือนแค่นี้ อ่า เนี่ย นะครับ ที่ที่ได้ใช้นะครับ คุณค่าที่คุณคู่ควรครับ Rado Diastar คลาสสิกมากครับตัวนี้ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับ